วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหามงคลภูมิปาโลเลิก ท่านพระครู สุตยานวิเทศมหาทูลถวายเจ้าวาดวัดมหาธาตุเจติยารามฟลอริดาสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ริเริ่มโครงการในการสร้าง มหาธาตุรัตนเจดีย์ณ พุทธอุทยานสวนป่า เวฬุวัน ตำบลวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้มี พ่อแม่ครูบาอาจารย์มหาเถรานุเถระ ได้มาเป็นประธานในพิธี เป็นต้นว่าพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนา ท่านเจ้าคุณพระภาวนา นุสิทธิ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเจ้าวาดวัด คลองตะลอง เมตตาลงไม้ เก้ามหามงคล วางอิฐ เงินอิฐทอง ท่านเจ้าคุณพระเมธีสุตาภรณ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะ อำเภอปากช่อง เมตตาเป็นประธานในการเจิมแผ่นศิลาฤกษ์ ร่วม ในพิธีมหามงคล ท่าน พระครูสุขุมสังฆการ ได้นำคณะศรัทธาญาติโยม จากวัดหนองแวง จังหวัดขอนแก่น ได้นำคณะศรัทธาญาติโยมมาจำนวน สิบห้า ครุฑ ได้ถวายทองคำ เพื่อ มานำไว้ที่ยอดมหาเจดีย์ท่านเจ้าคุณ พระเมธีสุตาภรณ์กำลังประพรมน้ำพุทธมนต์ ไปยังแผ่นศิลาฤกษ์และก็บรรดาสาธุชนทั้งหลาย ท่านเจ้าคุณพระภาวนา พัฒ ท่านเจ้าคุณพระพระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์ กำลังประพรมน้ำพุทธมนต์ไปยังแผ่นศิลาฤกษ์และประพรม ไปยังในท้องพิธี ให้กับบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในการครั้งนี้ ได้มีท่านพระอาจารย์พระมหาปัญญาคังคปัญโยเจ้าพิธีได้นำถวาย ดอกไม้แด่ท่านพระครูสุขุม สังฆการ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุสพว เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก มีสัตมีคณะพระสงฆ์ พระเถรานุเถระกำลังเจริญชัยมงคลคาถา มีหลวงปู่แอลสุธรรมปาโร ผู้อำนวยการศูนย์วิปัสสนา กรรมฐานนานาชาติ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมจังหวัดพิษณุโลก ได้ มาร่วม สวดพระธรรมจักร มาร่วมเป็นพิธีกร ในคราวครั้งนี้พระเถรานุเถระ จำนวน สิบห้ารูป ได้เจริญชัยมงคลคาถา ได้ เจริญชัยพระธรรมจักรเป็นเบื้องต้น แล้วก็กล่าวชัยมงคลคาถา อันนี้ท่านพระครู สุตตายานวิเทศมหาทูลถวายได้ประพรมน้ำมนต์ไปยังศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลายก็พากันหลั่งไหลมา โปรยข้าวตอกดอกไม้บูชา ที่วางศิลาฤกษ์ มีญาติโยมมาร่วมกันจำนวนมากมาย จำนวนสองร้อย ห้าสิบแปด คนด้วยกันนะ ในนามคณะเจ้าภาพก็ขอ อนุโมทนาขอบคุณไปยังศรัทธาญาติโยม ขอยอกร น้อมประนมก้มเกศา ขออาราธนาพระรัตนตรัยใจถวิล และทวยเทพเทวาทั่วฟ้าดิน บารมีหลวงพ่อพุทธโสธรนั้นโปรดเมตตา เสด็จมาประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ องค์ปู่เวสสุวรรณที่สถิตจาตุมสวรรค์ ให้บรรดาสาธุชน ทุกท่าน ที่ตั้งจิตร่วมทำบุญกัน มีสุขใจชื่นบานไร้โลคา รวยเงินตรามากมายด้วยทรัพย์อนันต์ อีกหน้าที่การงานนั้นจงก้าวหน้า กลับไปมีโชควาสนารุ่งเรืองรุ่งพุ่งไพศาล คิดได้เพชรได้ทองมากรองพัน จงสุขสันต์ ถูกหวย รวยลอตเตอรี่ ทุกท่าน ทุกคนเทินขออนุโมทนา